ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนแวมไพร์ไฮแต่เดี๋ยวก่อนนะ นักเรียนของพวกเราอยู่ไหนกันล่ะเนี่ยดูเหมือนว่าเจ้าผีดูดเลือดพวกนี้จะมาแล้วโอ้ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนของพวกเรานะแมรี่โอ้นี่ต้องระวังหน่อยนะพวกขี้แพ้เฮ้ยไม่มีมารยาทซะเลยอะแล้วเธอจะต้องเสียใจจำคำฉันไว้ให้ดีโอ้โห ฉันมีชื่อว่ามีอานะอ๋อแหมอ๋อเธอทำอะไรอยู่เนี่ย รู้ไหมว่าเธอกำลังเล่นอยู่กับใครยายคนไม่มีเงินรับนี่ให้ดีนะ โอเคตามมาเลยจ้าอย่ายอมแพ้ไปซะก่อนล่ะ นี่คือโลงศพของพวกเธอนะสาวน้อยมันเยือกเย็นมืดมิดแถมมีแมงมุมเต็มเลยล่ะเต็มที่เลยนะจ๊ะและอย่ามาเรียนสายล่ะ หรือทำไมมันหนาวแบบนี้เนี่ย ฉันว่ามันก็สบายดีอ่ะฉันชอบที่นี่นะ อุ๊ฟลังกระดาษแบบนี้มันนอนไม่สบายเลยอ่ะฉันไม่ต้องการเพื่อนบ้านหรอกนะชิวว่าแต่มอลลี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูเธอกันหน่อยดีกว่าอย่าทำให้ฉันผิดหวังเลยเจ้าตัวน้อยฉันเชื่อในตัวนายนะเต็มที่เลย แม้ปีนี้ต้องเป็นปีที่สนุกมากแน่นายมาจากไหนเนี่ยเอาไปเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วอย่ากลับมาอีกล่ะ เอ้ยทำไมเธอต้องโหดร้ายแบบนี้ด้วยอ่ะนิสัยไม่ดีเลย โอ้ยนี่มันเจ็บมากเลย ถึงเวลาที่โรงเรียนแวมไพร์ของพวกเราจะต้องมาเรียนปฏิบัติกันแล้ว ว้าวนี่น่ารักมากเลยอ่ะ นี่เธอเป็นใครเนี่ยโอ้ไม่นะนี่มันมนุษย์ป่าป่านี่ใช่แล้วอย่าเพิ่งวู่วามนะ นี่แหละคือการปะทะกันของมนุษย์แวมไพร์และมนุษย์หมาป่าเฮ้ยเข้ามาเลยเจ้าหมาน้อย อย่าคิดว่าฉันจะยอมเธอนะฉันไม่ยอมหรอกเดี๋ยวฉันจะกัดเธอด้วยเขี้ยวของฉันด้วย นี่อย่ามากินฉันนะตอนนี้ไปเลยเจ้าวายร้ายเดี๋ยวฉันต้องปกป้องตัวเองหน่อยแล้วนี่เอาไปนี่ไปเลย เธอโดนดีนะยีผีดูดเลือด นี่ไงเอากระเทียมไปกินเลยไป ช่วยด้วยทำอะไรสักอย่างสิมีอาพวกเราต้องตายแน่เลยอะ บอกลาชีวิตของเธอได้เลยไอ้ตัวแสบ โอ้ไม่นะฉันกลัวมากเลย นี่มันจักจี้มากเลยอะ วิธีของเธอดีมากถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้อยู่นะแม้แบบนี้เธอได้เอเลยล่ะคุณคะฉันหิวแล้วอะฉันหวังว่าจะกินมาได้ทั้งตัวเลยออกไปเดี๋ยวนี้นะเก็บให้ดีแล้วเจ้าหนูน้อย นี่ไม่แฟร์เลยยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนของเราอ่ะงั้นเหรอเดี๋ยวฉันต้องไปหาของกินเองแล้วล่ะมีอะไรให้กินบ้างเนี่ยไปกันเลยดีกว่า นี่มันเจ๋งมากเลยอ่ะอร่อยจัง ดูไม่ได้เลยโอเคเนี่ยมาดูหน่อยสิ นี่มันจืดชืดมากเลยมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะฉันหิวแล้วกินดีเสมอค่ะคุณมาลี่ฉันขออะไรที่มันพิเศษหน่อยได้เลยค่ะพวกเรามีสารอาหารบริการทุกประเภทเลยนะคะโอ้งั้นเหรอบริการดีจัง งั้นฉันอยากกินอาหารญี่ปุ่นนะแผนนี้ดีนะมาลี่ขอบคุณนะจ๊ะเพื่อนรัก ข่าวดีสำหรับทุกคนนะจ๊ะวันนี้พวกเราจะมีสอบกันขั้นแรกพวกเราจะมีการสาธิตกันก่อนไม่ต้องห่วงนะจ๊ะตัวน้อยแวมไพร์จะต้องรู้จักวิธีการสร้างความกลัวและความสยดสยองเสมอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ของคุณนะคะคุณย่าอ่ะบ๊ายบายค่ะ โอเคสาวๆ ตอนนี้ตาเธอแล้ว มาทักทายเหยื่อของพวกเธอกันเลยนะ อ๋อนี่เจ๋งมากเลยใช่ไหมมอลลี่ ฉันต้องได้เอนะ เหยื่อคนแรกของพวกเรามาแล้ว มีอาเธอเตรียมตัวเซอร์ไพรส์ให้พวกเขาแล้วล่ะ นี่มันใครอะเธอกลัวไหมล่ะจ๊ะไอ้นี่มันน่ากลัวมากเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเพื่อนรัก เดี๋ยวฉันช่วยจัดการกับสิวของเธอให้ มันต้องแบบนี้สิ ตอนนี้ฉันก็ไม่กลัวเธอแล้วล่ะ แหมตามนั้นไปเลยนะ ในขณะเดียวกันดูเหมือนว่าเหยื่อจะไม่ได้สงสัยอะไรเลย ว่าไงเพื่อนรัก ฉันมาหาเธอเลยนะ โอ้เหรอสาวน้อยฉันว่าจะไปก่อนดีกว่า เอ๊ะนี่เธอเคยแปรงฟันบ้างไหมเนี่ยฮะ ดูคู่รักคู่นี้สิ พวกเขาต้องเจอของดีแน่ ฮัลโหลเพื่อนรัก โอ้ฉันชอบรสชาติของความกลัวมากเลยอ่ะโอ้ ถ้าเธอจะมีคนตกวิชานี้แล้วล่ะ คุณแมรี่ต้องไม่ชอบแน่เลย ชัดเลยล่ะ โอ้ดูสิมีอามีใครอยู่บ้างไหม ใครก็ได้ช่วยยายหน่อย ฉันว่าแว่นตาน่าจะหายนะมอลลี่ โอ้อยู่นั่นไง ทุกคนมาช่วยเหลือคนแก่กันแบบนี้ด้วย นี่ค่ะคุณยาย โอ้ขอบคุณนะจ๊ะสาวน้อย พวกหนูเนี่ย เป็นคนที่ <gasps> ดีพวกเธอ ฉันขอดูไกลๆก่อนนะ เป็นแวมไพร์เหรอเนี่ย ว้ายว้าวดูเหมือนว่าเราจะทำให้พวกเธอกลัวนะ โอเคสาวๆเดี๋ยวมาดูทักษะด้านกีฬาของพวกเธอหน่อยสิ เมลบี้เตรียมตัวให้ดีนะ มีอารีบเตรียมตัวเลย มาเริ่มกันได้เลย ฮ่าโอ้จริงด้วย นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเธอเห็นนั่นมามีอา ฉันมาแล้วโอ้ฉันมาแล้วล่ะอย่าเพิ่งหนีนะโอ้ฉันรอฉันด้วยใกล้ถึงแล้ว อยู่นี่ไงแม่ฉันเก่งเลยใช่ไหม ถ้าไทยจะเก่งมากเลยเยี่ยมเลยมีอาโอ้ดูเขี้ยวเธอสิ พวกเราเหมาะกันมากเลยอ่ะ มอลลี่พวกเรากำลังเรียนอยู่นะเร็วเข้า วันนี้หนูคงไม่ได้อะค่ะคุณแมรี่หนูใส่ส้นสูงมาเนี่ยเป็นคอลเลกชันใหม่ของบาเซเลียกาเลยนะคะ โอ้แม่ไหนขอดูหน่อย คุณอยากให้ฉันดูอะไรอ่ะไม่มีทางอ่ะนี่เป็นความฝันของแวมไพร์เลยนะโอ้ฝากไว้ก่อนเถอะนะเดี๋ยวพวกเราต้องจัดการเขาหน่อยแล้วมอลลี่นี่แฟนฉันเลยนะ โอ้ เธอน่ากลัวมากเลยฉันไปดีกว่า โอ้มอลลี่เธอรู้อะไรไหมไว้ทีหลังก็แล้วกันแดงโอ้ฉันอยู่ไหนเนี่ย ไงพวกก็ติดอยู่ในนี้เหมือนกันเนี่ยแหมมอลลี่แบบนี้ได้เอนะ แหมไหนมาดูหน่อยสิที่นี่มีอะไรบ้าง ก็ดูดีอยู่นะ เครื่องดื่มเนี่ยมันอร่อยมากเลยแหมแบบนี้น้ำหนักของฉันจะเพิ่มไหมล่ะเนี่ย โอ้นี่อร่อยมากเลยอะทำยิ่งดีต่อหลอดเลือดด้วยไงมีอ่ะเอ้าฉันก็อยากลองอ่ะ แวมไพร์ไม่ค่อยมีเงินอย่างฉันไม่มีเงินหรอกนะไม่เป็นไรนี่ก็ไม่ได้แย่อะไรเนี่ยนี่ไม่แฟร์เลยอะ นี่เธอส่งมาเดี๋ยวนี้เลยนะอ๋อเหรอเอาเงินฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูเองฉันก็อยากเหมือนกันนะ โอ้มีอาเธอนี่มันจริงๆเลยให้ตายเธอถอยดิสิ อุ๊ โอ้ อ๋อนี่มันเหรียญนี่นาฉันกำลังตามหานายอยู่อะ
อะฮะ
อะไรเนี่ยเครื่องดื่มของฉันไปไหนแล้วล่ะ
อืม
ที่พวกเขาไม่แบ่งกันเลยหรือไงอะเออนี่ไม่แฟร์เลยนะ โอเคสาวๆวันนี้พวกเรามาเริ่มหัวข้อใหม่กันนะ มีใครอยากจะพูดเป็นคนแรกมั้ยจ๊ะ
อืม
เร็วเข้าไม่ต้องอายหรอกนะไม่เห็นมีใครยกมือเลย หนูยกมืออยู่นี่ไงคุณแมรี่ ไม่อยากจะพูดแต่ฉันผิดหวังนะโอเคเธอชนะแล้วมีอาออกมา โอเคฉันทำได้แล้ว โอเคเริ่มตรงไหนล่ะ ฉันอยู่ในห้องสมุดตลอดคืนเลยแม้รัชสมัยของท่านแดร็กคูล่าเริ่มขึ้นในยุค ไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับเรื่องนี้บางครั้งการเรียนมันก็เป็นเรื่องที่เหนื่อยเหมือนกันน่ะและหลังจากนั้น500 ปีต่อมาท่านซีวานีก็กลายเป็นแบบนี้แหละ นี่อะไรของเธอเนี่ยอ๋อใช่แล้วเอบวกไปเลยเยี่ยมเลยล่ะเธอทำได้ดีมากมีอาเธอนี่มันเนิร์ดจริงๆเลยนะงานของฉันมันน่าสนใจกว่าเยอะโอ้แล้วเธอเตรียมอะไรมาล่ะมอลลี่ คุณลุงแดร็กคูล่าค่ะ
แม่ไงเด็กๆรุ่นใหม่ ถ้าทางเคี้ยวของฉันจะไม่คมเหมือนเดิมแล้วล่ะว่าแต่หนูปลุกลุงมาทำไมอะเหรอมอลลี่ที่รักลุงกำลังฟันดีเลยดูดีซนจังเลยนะ
แม่เขาต้องอารมณ์ไม่ดีมากแน่วุ๊บ ถ้าเห็นนั่นไหมอะมีอา เดี๋ยวพวกเราต้องมาทำความสะอาดโรงเรียนกันหน่อยแล้วล่ะโอ้ตามหาภารโรงอยู่เหรอคะอาจารย์ ดูฝุ่นพวกนี้สิโอ้ยใครกันเนี่ย ทำไมแถวนี้มีน้ำมะเขือเทศเต็มเลยล่ะอ๋อมนุษย์มาทำอะไรที่นี่น่ะโอ้เดี๋ยวก่อนนะมันใกล้จะสะอาดแล้วเดี๋ยวตาเธอบอดหรือเปล่าเนี่ยโอ้เธอไม่ควรจะพูดกับฉันแบบนี้นะนี่มันอะไรเนี่ย
อืม
นี่เธออยู่ที่ไหนอะแปลกมากเลย นี่อยู่เดี๋ยวนี้นะ ฉันกำลังถูพื้นอยู่ไปเล่นที่อื่นเลยไปเฮ้ยเด็กสมัยนี้นี่นะโอ้ยนี่มันเริ่มจะเจ็บแล้วนะเนี่ยโอ้ยโอ้ยไม่ง่ายมีอะไรช่วยมาโอ้เดี๋ยวก่อนนะอย่าทำแบบนี้ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยจะทำแบบนี้อีกแล้วเหรอถ้าเป็นภารโรงคนที่10ของสัปดาห์แล้วนะแหมสาวน้อยรีบทำความสะอาดเลยและอย่าไปยุ่งกับยายแมงมุมพวกนั้นล่ะปีนี้มันยังไงกันแน่เนี่ย ว่าไงจ๊ะสาวๆปีนี้น่ะเป็นปีที่ดีมากเลยนะวันนี้ฉันพร้อมจะมอบประกาศนียบัตรแล้วล่ะมีอาเธอเป็นแวมไพร์ที่ฉลาดที่สุดที่ฉันเคยสอนมันเลยเธอสมควรจะได้รับมันนะรางวัลนี้ตอนนี้ตาเธอแล้วนะมอลลี่ใช่แล้วฉันมันแล้วล่ะโอ้มอลลี่ฉันว่าเธอต้องได้ฉันภูมิใจในตัวเธอนะเมวี่ฉันต้องคิดถึงพวกเธอมากแน่เลยงั้นตอนนี้พวกเรามาถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่าพร้อมกันหรือยังอย่าลืมยิ้มกันด้วยล่ะ อ๋อแปลกมากเลยเครื่องนี้ต้องพังแน่แต่พวกเราอยู่ในโรงเรียนแวมไพร์ไม่ใช่เหรอโรงเรียนแวมไพร์เหรอฉันต้องมาผิดที่แน่เลย
การจินตนาการถึงสาวๆทั้ง3คนเป็นเรื่องที่ยากมากเลยล่ะ
Hmm.
โอ้กระจกบานนี้ก็สวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
อืม
นี่ต้องไปหาดีแน่เลยอ่ะคนนี้มันจริงๆเลยนะ ไม่ต้องไปจับมันเลยล่ะ โอ้วันนี้ฉันอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยอ่ะงั้นพวกเราไปกันดีกว่านะพวก
อะฮะ
ตอนนี้ฉันพร้อมจะทำงานแล้วล่ะ
Hmm.
ตอนที่เวนสเดย์เธอกำลังตัดไม้อยู่นั้น
อะฮะ
ฮาร์ดี้ก็กำลังคิดวิธีใหม่ในการตอกตะปูอยู่
Yeah. Hmm.
โดนนี่ไปเลย เยี่ยมเลยล่ะ เดี๋ยวบาร์บี้เธอจะจัดการกับรูปภาพพวกนี้ให้เองแหมงั้นพวกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ พวกเราเป็นทีมที่ดีเหมือนกันนะเนี่ยสาวๆ
Oh, wow.
บาร์บี้เธอรักตุ๊กตาพวกนี้มากเลยอะแล้วเธอก็รักรองเท้าพวกนี้มากด้วยอะ
Mm. Oh. อะฮะ
วอร่ามันเป็นการตกแต่งที่น่ารักมากเลย ตอนนี้พวกเราก็มีที่เก็บเครื่องสำอางของพวกเราแล้วล่ะ เดี๋ยวฮาร์ดี้จะต้องใช้สีแดงและสีฟ้าแบบนี้ด้วย
อะฮะ
โซ่เหรอ นี่มันเจ๋งมากเลยอะ
Yes.
นี่มันเป็นอะไรที่เหมาะกับสไตล์ของฮาร์ดี้มากเลยอะ ตอนนี้เราต้องมาทำการทดลองกันหน่อยแล้วล่ะ ระวังหน่อยนะ มันอันตรายมากเลย
Hmm.
ตอนนี้ก็คงไม่มีใครกล้าเข้ามาที่นี่อีกแล้วล่ะ
Hmm.
เดี๋ยวเราจะทำป้ายเตือนไว้หน่อยนะ กระดาษและสีดำๆแบบนี้ต้องช่วยเตือนพวกเขาได้แน่นอน นี่มันอะไรกันเนี่ย
Hmm.
เจ้าตัวน้อยงั้นเหรอ อ๋อ นี่มันน่ารักมากเลยอะ
Hmm.
ท่านี้มันไร้เดียงสาจริงๆเลยนะ
Hmm.
บ๊ายบายจ้ะเพื่อนรัก มันต้องแบบนี้สิ
Yeah.
ตอนนี้พวกเราต้องลองใช้เชือกผูกรองเท้าหน่อยแล้วล่ะ
Hmm.
แต่แค่นี้โมบายของพวกเราก็เรียบร้อยแล้ว นี่มันเจ๋งกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะเนี่ย ของพวกนี้ไม่เหมาะกับคนที่มีจิตใจอ่อนไหวหรอกนะจ๊ะ นี่มันตลกมากเลยอะไหนมาดูหน่อยสิ
Hmm.
นี่ระวังหน่อยสิ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ฮะระเบิดไดนาไมต์เหรอ ว่าแต่มาจากไหนกันนะ เวนสเดย์ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยอะว่าแต่จะจัดการกับมันยังไงอะกลิ่นพวกนี้ก็คุ้นๆอยู่นะ บาร์บี้ส่งมันมาเดี๋ยวนี้เลยนะหนีก่อนเร็ว นี่มันอะไรกันเนี่ย โมบายไดนาไมต์เหรอ มันดูเจ๋งมากเลยอะฉันว่าฉันต้องใจเย็นหน่อยแล้วล่ะ โอ้เคนที่รักของฉัน ฉันคิดถึงนายมากเลยอะแฟนของเธองั้นเหรอ เคนเนี่ยนะ ไม่มีทางแบบนี้ไม่ได้เลยอะแทงเกอร์ของฉันเจ๋งกว่าเยอะเลยอะสงสัยต้องมาอัปเกรดเขาหน่อยแล้วล่ะ เธอชอบมันไหมล่ะจ๊ะ
Wow.
นี่ฮาร์ดี้พวกเรามีแฟนกันอยู่แล้วนี่นะ ว่าแต่เวนสเดย์เธอมีใครหรือยังนะ
Hmm.
เธอคิดว่าฉันไม่เคยมีความรักเหรอ มาทักทายแฟนเก่าของฉันกันหน่อยดีกว่านะ ดอกไม้สดเหรอ อ้าวนี่มันดูไม่ได้เลยอะอุ๊ยตายแล้ว
อะฮะ
ฉันว่าเขาคงไม่ต้องการมันแล้วล่ะเนอะ นี่มันสุสานงั้นเหรอ ไม่เป็นไรหรอกนะ หวังว่านี่จะไม่ไปรบกวนเขามากเกินไป ฉันว่าแค่นี้ก็คงจะพอแล้วล่ะ เราต้องมาปลูกต้นไม้กันหน่อยแล้ว นี่แหละที่เขาเรียกว่าความรักอันชั่วนิรันดร์ว่าไงจ๊ะที่รัก นี่มันน่ากลัวมากเลยอะแต่ฉันชอบมากเลยอะ โอ้ฉันไม่เปิดให้เองนะ ดูเหมือนว่าติงจะมาเยี่ยมสาวๆด้วยอะ โอ้ท่าทางติงจะชอบถุงมือของฮาร์ดี้บ้างเลยนะ โอ้ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ ยังไงนายก็หนีฉันไม่พ้นหรอกยังไงฉันก็ไม่มีทางแพ้นายแน่ เอ้าก็ได้ก็ได้ฉันยอมแพ้แล้วล่ะ นี่มันถุงมือสุดโปรดของฉันเลยนะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย โอ้หวัดดีจ้าว่าไงเพื่อนรัก อ๋อเขาน่ารักมากเลยอ่ะมากับฉันเร็วเข้า นี่จ้าตอนนี้เราให้มันซึมเข้าไปในผิวของนายแป๊บหนึ่งนะ โอ้ เคนส่งข้อความมาด้วยเหรอเขาจะชวนฉันไปเดทอ่ะ โอ้ฉันต้องรีบแต่งตัวก่อนแล้วอ่ะโอ้นี่แหละ palette ของฉัน
Mm.
เรียบร้อยเขาต้องชอบลุคใหม่ของฉันแน่นอน แต่ถ้าทางติงจะมีไอเดียดีๆแล้วล่ะแบบนี้คงไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวกระจกบานนี้จะช่วยเธอเองขนนกสีชมพูแบบนี้ต้องทำให้กระจกบานนี้สดใสขึ้นแน่นอน
Uh-huh.
ถ้าทางบาร์บี้จะเจอผู้เชี่ยวชาญตัวจริงแล้วล่ะ
What?
ฉันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
Wow.
ขอบคุณนะจ๊ะเพื่อนรัก ไม่เป็นไรหรอกนะ งั้นก็ได้ฉันให้อภัยเธอแล้วล่ะ
Mm.
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย นี่มันน่าเบื่อมากเลยย่ากระสุนมาอีกแล้วเหรอเนี่ย ถ้าคุณมีเพื่อนบ้านแบบนี้ คุณคงไม่ได้พักหรอกนะเราต้องช่วยฮาร์ดี้จัดการกับอารมณ์ของเธอหน่อยแล้วล่ะ โอ้พิญญาต้าในสไตล์ bad boy เหรอ ขอบคุณมากเลยนะ ตอนนี้ฉันอยากลองมันมากเลยอ่ะ โอ้ฉันว่านี่ต้องสนุกมากแน่นอน เดินนี่ไปเลยเจ้าหนูบินได้วู้ฮู้ ฉันว่าเธอต้องจะทำตัวดีกว่านี้หน่อยนะ หอโอ้นี่มันแปลกมากเลยอะ ว่าแต่นี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมเป็นสีชมพูแบบนี้บาร์บี้มันฝันร้ายชัดๆจริงด้วยอย่าเพื่อนรักเราต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้วใช่ไหม แบบนี้ไม่ได้เลยนี่มันไม่มีรสนิยมเอาซะเลย อย่าดีกว่านะจ๊ะ คราวนี้เขาไม่มีใครมาช่วยเธอแล้วล่ะนี่อะไรกันเนี่ย ไหนดูหน่อยซิ นายต้องได้เป็นน้องหมีที่น่ารักที่สุดในโลกแน่นอนเลยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฉันว่าคงไม่เจ็บหรอกนะ เวนส์เดย์เธอเอาเก้าอี้ไฟฟ้ามาอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะ โอ๊ยโถ่เอ้ย โอ้ถ้าทางพวกเธอจะทำเกินไปหน่อยแล้วล่ะ คุณเท็ดดี้นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยใครเป็นคนทำเรื่องนี้กันน่ะ เอาเจ้าตัวน้อยรอแป๊บนึงนะจ๊ะเอาจริงด้วยฉันนี่มันอัจฉริยะจังเลยอะ ตอนนี้นายต้องดูดีขึ้นแน่นอนคุณเท็ดดี้ เลิกคิดไปได้เลยนะฮาร์ดี้
No.
โอ้ได้เลยจ้าฉันไม่ทำอะไรหรอกนะ วันนี้เป็นวันเกิดของฉันด้วยล่ะ สุขสันต์วันเกิดนะจ้าเวนส์เดย์ชัยโย นี่ของขวัญของเธอนะ ตุ้ม อะไรกันเนี่ยฉันว่าทานแบบนี้ต้องมาทำเป็นเทียนได้แน่เลยอะเราต้องใส่ไส้เทียนเข้าไปหน่อยแล้วล่ะนี่มันดูดีมีสไตล์ดีจังเลย ถึงเวลาต้องมาเต้นกันหน่อยแล้วล่ะจ้ะเพื่อนรักเดี๋ยวเข้ามาเริ่มกันเลยดีกว่านะแบบนี้เป็นไงล่ะจ๊ะ
Uh-huh.
การได้ใช้เวลาช่วงเสาร์อาทิตย์ร่วมกับคุณแม่เป็นอะไรที่ดีมาก เราต้องไปช้อปปิ้งกันหน่อยแล้วล่ะ คุณแม่คะ เราไปช้อปปิ้งกันหน่อยได้ไหมคะ ได้สิลูกรัก คนขับรถหยุดก่อนนะจ๊ะ เอ้ยมีอา แม่กำลังยุ่งมากเลย เต็มที่ไปเลยนะลูก
Oh.
ฉันนี่โชคดีมากเลย คุณคนขับรถเขาต้องไปกินขนมก่อนแล้วล่ะ งานนี้มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่ดูเหมือนเจ้าหัวขโมยจะไม่เคยหยุดงานเลย แถวนี้ต้องมีของให้ฉันขโมยแน่นอน ฉันว่าไปเริ่มลงมือเลยดีกว่า ฉันพร้อมแล้วพวก ตอนนี้กลับบ้านกันดีกว่านะ นี่นายช่วยเงียบๆหน่อยได้ไหม ฉันกำลังคุยโทรศัพท์อยู่นะ ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่พวกเราต้องพาเจ้าของรถไปด้วยเหรอเนี่ย รีบรัดเข็มขัดด่วนเลยนะคะคุณผู้หญิง พวกเรากำลังจะไปกันแล้ว หมดเวลากินขนมแล้ว ถึงเวลากลับไปทำงานต่อ อุ๊ปส์ เฮ้ยแล้วรถฉันไปไหนแล้วอะ เฮ้ย มีใครเห็นรถฉันบ้างไหมเนี่ย มันเป็นไปได้ไงกันน่ะ ดูเหมือนเจ้าหัวขโมยจะทิ้งจดหมายไว้ด้วย ฉันต้องเอาเงิน1 ล้านดอลลาร์ไปแลกกับคุณแม่งั้นเหรอ ชัดเลย นี่ต้องเป็นการลักพาตัวแน่นอน หนูกลับมาแล้วค่ะแม่ คุณแม่คิดถึงหนูไหมคะ คุณแม่ไปไหนแล้วอะมีอา เธอไปแล้วเลยจ้ะ คุณแม่ของหนูโดนลักพาตัวไปแล้วอะ โอ้ไม่จริงอะช่วยด้วย มีใครเห็นแม่หนูบ้าง ใครก็ได้ช่วยที ฉันต้องไปหาตำรวจหน่อยแล้ว เขาต้องช่วยฉันตามหาแม่ได้แน่นอน คุณแม่ของหนูโดนลักพาตัวไปนะคะ คุณต้องช่วยคุณแม่ของหนูนะคะ นี่เป็นเรื่องจริงจังมาก ตอนนี้เราต้องมาสเก็ตภาพคนร้ายก่อนแล้วล่ะ คนร้ายหน้าตาเป็นยังไงเหรอจ๊ะ เขาเป็นคนที่น่ากลัวมากเลยค่ะ <laughs> ดวงตาของเขามันโหดร้ายมากเลย น่ากลัวกว่าหมาป่าอีกนะครับ อย่างกับสัตว์ประหลาดเลยครับ ตอนนี้พวกเราสเก็ตรูปกันเสร็จแล้ว ดูนี่หน่อยสิจ๊ะ อันนี้เหมือนเขาไหม ใช่ ใช่เลยค่ะ ต้องเป็นคนนี้แน่นอน เขาขโมยรถผมไปด้วยนะครับ ตอนนี้เราต้องมาเริ่มปฏิบัติการกันแล้วล่ะ เดี๋ยวคุณตำรวจเขาจะช่วยเอง ผู้ชายคนนี้ดูน่าสงสัยมาก หยุดเดี๋ยวนี้นะ นายเอาคุณเอมิลี่ไปไว้ที่ไหน ตอนนี้นายโดนจับแล้วล่ะ ฮะ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ปล่อยผมไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ย ท่าทางคุณตำรวจจะช่วยไม่ได้แล้วล่ะ สงสัยฉันต้องจัดการเรื่องทุกอย่างด้วยตัวของฉันเองละ ตอนนี้คุณแม่ต้องลำบากมากแน่เลย ดูเหมือนว่าเจ้าโจรคนนั้นจะพาเธอกลับไปที่บ้านของเขาด้วย พวกเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย นี่นายเคยทำความสะอาดที่นี่บ้างไหมเนี่ย ยินดีต้อนรับนะครับ คุณผู้หญิง เดี๋ยวนะ หน้าของนายเปื้อนหมดเลยอะ่ะ เดี๋ยวฉันช่วยเองนะจ๊ะ นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย ตอนนี้คุณถูกจับมาเรียกค่าไถ่อยู่นะ โอเค โอเค ก็ได้จ้ะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย นั่งนี่ แล้วก็อย่าไปไหนเลยนะ ฉันขอดื่มชาหน่อยได้ไหม ตามสบายเลยนะ เธอไปไหนอีกแล้วเนี่ย น่าเบื่อจังเลยอะดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้วิธีผูกเงื่อนเอาซะเลย สงสัยเอมิลี่ต้องสอนเขาหน่อยแล้วล่ะ ดูนี่สิจ๊ะ นี่นายดูให้ดีนะ นายแค่ต้องมัดตรงนี้ จากนั้นก็มัดตรงนั้น ง่ายมากเลยใช่ไหม โอ้ใช่เลยล่ะ นี่เป็นคลาสที่ดีมาก ตอนนี้เธอก็คงไปไหนไม่ได้แล้วล่ะ เยี่ยมมากเลย มากอดกันหน่อยดีกว่านะ นี่มันเวทมนต์หรือเปล่าเนี่ย ยังไงเขาก็เอาชนะเอมิลี่ไม่ได้แล้วนะ พวกเราไปตามหาคุณแม่กันต่อดีกว่า ตอนนี้พวกเราต้องไปแปะใบปลิวกันด้วย เขาพาเธอไปไหนกันนะ บางทีเขาอาจจะผ่านมาแถวนี้ก็ได้ คุณแม่ของหนูหายไปอะถ้าคุณพบเห็นเธอ โทรหาหนูได้เลยนะคะ ไรอันก็ไม่ยอมนั่งอยู่เฉยๆแล้วนะ ตอนนี้เขาต้องไปช้อปปิ้งหน่อยแล้ว ถึงเวลาต้องกลับบ้านก่อนละ ระวังตัวไว้ให้ดีนะครับเอมิลี่ ยังไงคุณก็จัดการเก้าอี้ตัวนี้ไม่ได้หรอก เขาเอามีดมาด้วยเหรอ เราต้องมาทำสเต็กกันหน่อยแล้วล่ะโอ้ใช่แล้ว นี่มันสกอตเทปนี่ มันต้องมีประโยชน์มากแน่นอน ใช่แล้วล่ะ ฉันต้องเอาหน้ากากแบบนี้ไปด้วย แบบนี้คุณตำรวจเขาจะหาเจ้าหัวขโมยคนนี้เจอไหม ช่วยฉันหน่อยสิคะ คุณเห็นคุณแม่ฉันบ้างไหมอะ ไม่เห็นเลยครับ ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ผมยุ่งมากเลย ทำไมเขาต้องทำตัวแบบนี้ด้วยนะ คุณทำอะไรอยู่ล่ะคะคุณผู้ชาย บอกหนูหน่อยนะคะ โอเคก็ได้ค่ะ บ๊ายบาย เอ้ย ฉันต้องออกไปจากที่นี่ก่อนแล้วล่ะ สาวน้อยคนนั้นเธอดูน่าสงสัยมากเลย ไรอันคุณจะหลับแล้วเหรอ ห้ามหลับเลยนะคะ เอมิลี่เป็นคนคุยเก่งมากๆนี่แหละปัญหาของอาชญากรอย่างพวกเขา อุ๊ยตายแล้วเล็บของฉัน ตื่นเดี๋ยวนี้นะ ดูนี่สิทำไมเล็บฉันเป็นแบบนี้เนี่ยตอนนี้คุณตำรวจต้องมาที่นี่แน่นอนฉันจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้หรอกสกอตเทปอยู่ไหนกันน่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะคุณผู้หญิง แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย สุดท้ายก็เงียบสักที แต่เอมิลี่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ ดูเล็บฉันสินี่มันเป็นเรื่องซีเรียสมากเลยนะฉันขอกินเลยหน่อยได้ไหมรีบกินแล้วก็เงียบๆไปเลยนะดูเหมือนว่ามันจะ work ด้วยล่ะอาหารแบบนี้ช่วยได้เสมอแต่ยังไงก็ต้องมีวันหมดอยู่แล้วล่ะสงสัยไรอันต้องใช้วิธีอื่นหน่อยแล้วเขาต้องช่วยทำเล็บให้เอมิลี่หน่อยแล้วล่ะมันก็ดูดีอยู่นะที่จริงแล้วเขาก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ว้าวไรอัน คุณเก่งมากเลยเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณใจดีจังเลยอะ ตอนนี้หมดเวลาแล้วล่ะ1 ล้านดอลลาร์ของฉันอยู่ไหนกันเนี่ยนี่เธอไม่อยากได้คุณแม่คืนหรือไงนะสงสัยฉันต้องไปเร่งเธอหน่อยแล้วล่ะฉันมีไอเดียดีๆแล้ว กล้องพร้อม action โอ้พวกเรากำลังจะถ่ายรูปกันเหรอคะเจ๋งไปเลยอะ เยี่ยมมากเลยครับยิ้มหน่อยครับเยี่ยมไปเลยครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ไม่ใช่ร้านถ่ายรูปนะผมลักพาตัวคุณมานะเนี่ยคุณสนุกมากหรือไงฮะ บู โอ้ฉันกลัวจังเลย <laughs> สงสัยฉันต้องใช้แผน B หน่อยแล้วล่ะตอนนี้คุณกลัวผมหรือยังฮะ <laughs> นี่มันตลกมากเลยอะ <laughs> นี่ปืนฉีดน้ำเหรอคะ คุณไปเอามาจากไหนอะ สงสัยต้องเป็นร้านขายของเล่นแน่เลยเฮ้ยนี่มันปืนจริงๆนะแหมฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวผมจะทำให้คุณร้องไห้เองคุณเห็นนี่ไหมออกไปเดี๋ยวนี้นะนี่มันน่ากลัวมากเลยอะฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วแบบนี้ดีขึ้นเยอะงั้นเรามาถ่ายรูปต่อกันเลยดีกว่างั้นก็ได้ตอนนี้เราใกล้จะได้เงินกันแล้วล่ะต้องรีบกำจัดเธอด่วนเลย นี่มันจดหมายนี่นา รีบเอาเงินมาแลกกับตัวคุณแม่ของเธอเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นเธอต้องเจ็บตัวแน่คุณแม่อยู่ไหนล่ะคะหนูคิดถึงคุณแม่มากเลยอะ ตอนนี้มีอาไม่เหลือใคร แบบนี้ใครจะมาหวีผมให้เธอกันล่ะแล้วใครจะมาแต่งหน้าให้เธอ การที่ไม่มีคุณแม่อยู่ด้วยเป็นเรื่องยากมาก หนูรอคุณแม่อยู่นะคะ แต่มีอาต้องซักเสื้อตัวโปรดของเธอเป็นแน่นอนมันง่ายมากเลยล่ะคุณแม่เคยสอนเธอแล้วนะพวกเราต้องกดปุ่มเปิดเครื่องซักผ้าจากนั้นก็รอแป๊บหนึ่ง โอ้ไม่นะทำไมเสื้อหดเหลือตัวแค่เนี้ยมันไม่เห็นจะเหมือนกับตอนที่คุณแม่สอนหนูเลยอะคุณแม่กลับมาเถอะนะคะคุณแม่ต้องโมโหมากแน่ๆถ้ามีอาไม่ยอมเอาขยะไปทิ้งงั้นไปกันเลยดีกว่านี่มันพลาดสุดๆเลยอะคุณแม่คะ ทุกอย่างพังพินาศหมดเลยอะ ฉันเกลียดเรื่องนี้จัง ฉันต้องไปช่วยคุณแม่ด่วนเลยล่ะ โจโจนิสัยไม่ดีเดี๋ยวนายโดนแน่ฉันจะไปจัดการนายเองโอ้คุณแม่คะหนูขอโทษนะคะหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว สงสัยการก่ออาชญากรรมครั้งนี้ต้องหยุดก่อนแล้วล่ะ เอมิลี่เธอหิวมาก คุณหิวเหรอครับ ไม่มีปัญหา ไรอันเป็นคนทำอาหารเก่งมาก เดี๋ยวเขาต้องไปหาหมวกมาใส่หน่อยแล้ว เดี๋ยวผมกลับมาด้วยครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหนล่ะ การทำอาหารเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก วันนี้มีเมนูอะไรเหรอคะ ข้าวโอ๊ตกับผลไม้งั้นเหรอ เขาเตรียมแอปเปิลมาแล้วล่ะ ถึงเวลาต้องใช้มีดหน่อยละ แล้วอุปกรณ์สุดโปรดของไรอันล่ะ ใช่แล้ว นี่ไง นี่มันสูตรไหนกันเนี่ย พวกเราต้องปอก แล้วก็หั่นหั่นหั่นแค่นี้ก็เรียบร้อย พวกเราต้องผสมมันเข้าด้วยกัน แล้วก็เอามันไปนึ่งได้เลย มันง่ายมากเลยล่ะ โอ้ควันพวกนี้มาจากไหนกันนะ นี่ไม่เห็นจะเหมือนกับในสูตรเลยอะไม่ต้อง panic หรอก ตอนนี้เราต้องดับไฟซะก่อน ฉันว่ามันน่าจะเสร็จแล้วล่ะ เอมิลี่ต้องชอบมากแน่ๆ เต็มที่ไปเลยนะครับ แบบนี้มันคงจะไม่ work หรอกนะ ทาน charcoal แบบนี้มันกินไม่ได้หรอก เดี๋ยวฉันจัดการให้เองนะคะไรอัน ไม่จริงอะเอมิลี่จะจัดการเขาแล้วเหรอ นี่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ย ต้องมาจากห้องครัวแน่เลย อาหารเย็นพร้อมแล้วค่ะไรอัน มานั่งได้เลยนะคะ ว้าว มันดูดีมากเลยอะแบบนี้ต้องอร่อยมากแน่ๆ นายน่าจะไปขอสูตรเอมิลี่หน่อยนะ นักสืบมีอากำลังตามสืบคดีนี้อยู่ เดี๋ยวคดีนี้ต้องคลี่คลายแน่นอน ส่งคุณแม่ของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เธอกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการรับมือกับเจ้าโจรคนนั้นอยู่นะ เจ้าโจรคนนั้นต้องลำบากแน่นอน สงสัยฉันต้องไปเรียนคาราเต้หน่อยแล้ว มีอาพร้อมทำทุกอย่างเพื่อคุณแม่ของเธออยู่แล้ว ไม่ว่าจะต้องทำอะไรก็ตาม นี่เธอต้องไปขโมยรถไฟแบบนี้มาด้วยเหรอ ระวังตัวไว้เถอะ มีอาเธอดึงข้อได้เหมือนกับซูเปอร์ฮีโร่เลยล่ะ ขนาดเจ้าหัวขโมยทั่วไปยังทำไม่ได้เลยนะ ถึงเวลาแล้ว ฉันเตรียมเงินมาแล้ว ตอนนี้ฉันต้องรอให้เจ้าหัวขโมยคนนั้นออกมาซะก่อน พวกเราไปซ่อนกันดีกว่า เร็ว ฉันกำลังรอนายอยู่นะ ดูเหมือนเขาจะมาแล้วล่ะ บิงโก เจ้าหัวขโมยมาเอาเงินของเขาไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเขาจะทำเงินตกเต็มเลยอะยังไงนายก็หนีฉันไม่พ้นหรอก โชคดีมากเลยอะดูเหมือนว่าเงินพวกนี้จะทำให้เธอได้มาเจอบ้านของเขา ว้าว เงินเพียบเลยอะแบบนี้ฉันสบายแน่ๆ แต่คงจะสบายได้ไม่นานหรอกนะ มีอามาแล้ว นี่ คุณแม่ฉันอยู่ไหน เดี๋ยวนายต้องเสียใจ คุณอย่าไปมีปัญหากับเธอเลยน่าจะดีกว่า เธอนี่แหละสัตว์ประหลาดตัวจริง นายไม่รู้หรอกนะว่าฉันน่ะทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวฉันจะทำให้นายได้ดูเอง เธอเล่นรูบิกเป็นด้วยเหรอ เฮ้ย ทำอะไรของเธอเนี่ย วัวล่ะ โอ้ ปล่อยผมไปเถอะนะ แต่ยังไงก็หยุดมีอาไม่ได้หรอก เกิดอะไรขึ้นที่นี่อ่ะ นี่นายโอเคหรือเปล่านะพวก โอ้ ลูกรัก หนูมาด้วยเหรอ หนูหิวหรือยังจ๊ะ ถึงเวลาต้องมาฉลองกับเค้กแบบนี้หน่อยแล้วล่ะ สงสัยเจ้าหัวขโมยต้องไปกินข้าวในคุกแล้วละมั้ง ตอนนี้ไรอันเขาถูกจับไปแล้ว พวกเราต้องไปช่วยเขานะจ๊ะมีอา เขาเป็นคนที่ทำเล็บได้ดีมาก ที่จริงแล้วเขาไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก เนี่ยต้องเป็นเรื่องผิดพลาดแน่นอน เราไปช่วยเขากันดีกว่าจ้า คุณตำรวจคะ กินอะไรหน่อยไหมคะ งั้นพวกเรามาแลกตัวอาชญากรกันดีกว่านะคะ นี่เป็นข้อตกลงที่ดีมากเลยล่ะ ยินดีด้วยนะไรอัน ตอนนี้นายได้เป็นช่างทำเล็บแล้วล่ะ เย้ ท่าทางเขาจะได้เริ่มชีวิตใหม่แล้ว คราวนี้นายอย่าไปก่ออาชญากรรมอีกนะ ดูเหมือนเขาจะทำเล็บเก่งมาก แบบนี้ลูกค้าชอบมากแน่นอน